คุณครับ คุณขับรถเร็วแบบนี้เนี่ยผิดกฎหมายนะครับ
ผมขับรถเร็วก็จริงแต่มาโทษผมไม่ได้นะครับ
ก็พี่เป็นคนขับรถ ถ้าไม่โทษพี่จะไปโทษใครล่ะครับ
ก็ผู้โดยสารน่ะสิครับเขารีบเขาเร่งผมให้ขับรถเร็วตลอดเลยครับ
อ้าวพี่เป็นคนขับเร็วอ่ะมาโทษฉันได้ยังไงฉันเป็นคนพูดบอกให้ขับเร็วก็จริงแต่ฉันไม่ได้เป็นคนขับคุณน่ะเป็นคนขับคุณจ่ายค่าปรับให้ตำรวจไปเองเลย
เฮ้ยคุณจะให้ผมจ่ายได้ไงเอามาดิเอามาดิ
ฉันรีบต้องไปธุระแล้วรถมันก็รถของคุณไม่เกี่ยวกับฉัน
คุณน่ะผิดช่วยจ่ายผมคนละครึ่งเลย
ไม่ผิดฉันไม่จ่าย
ผิด
ไม่ผิด
ผิด
ไม่ผิด
แบบนี้ผิดกฎหมายจริงๆนะครับ
ผิดยังไงผิดยังไง
ผิดยังไงผิดยังไง
ผู้ใดก่อให้ผู้อื่นกระทำความผิด ไม่ว่าด้วยวิธีการใช้บังคับขู่เข็น จ้างวาน หรือยุยงส่งเสริม หรือด้วยวิธีการอื่นใด ผู้นั้นเป็นผู้ใช้ให้กระทำความผิด ห้ามมิให้ผู้ใดขับรถเร็ว เกินกว่าที่กฎหมายกำหนด ผู้ใดฝ่าฝืน ปรับไม่เกิน 4,000
ไม่ได้เป็นคนขับเองแค่เป็นคนบอกให้เขาขับเร็วเขาผิดกฎหมายด้วยเหรอ
เพราะฉะนั้นช่วยผมจ่ายเลยครับ
ยังไงฉันก็ไม่จ่ายแกน่ะจ่ายไปเลย
อ้าวจะให้พี่จ่ายได้ไงอ่ะเงินอยู่กับหมวยทั้งหมดเลยเนี่ย
เอ้าคุยกันตั้งนานที่ผัวเมียกันเหรอเนี่ย
ที่รักจ่ายค่าปรับเสร็จอะเอารถกลับบ้านด้วยพี่ไปก่อนนะ
ไม่ซื้อ เดี๋ยวกลับบ้านเอาหัวแตกแน่
กฎหมายใกล้ตัว รู้ไว้อุ่นใจแชร์ไปได้ประโยชน์นะครับ